สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูวุ้นเส้นผัดกระเฉดกุ้งสดค่ะ แล้ววันนี้ก็จะมาพร้อมกับการทำที่ง่ายๆเลย ใครชอบเมนูแบบนี้นะคะ ชอบวุ้นเส้น ชอบกุ้ง ชอบกระเฉดนะคะ มาดูวิธีการทำได้เลยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือกระเฉดค่ะ กระเฉดก็ทำการล้างเองแล้วก็เด็ดยอดเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อแบบนั้นมาเนี่ยเรามาทำเด็ดเอง เราก็จะได้กระเฉดที่มียอดที่สวยงามค่ะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อที่เขาเด็ดมาแล้วเราอาจจะได้ ที่เป็นแก่ๆเหนียวๆก็ได้นะคะ แนะนำให้ซื้อแบบที่ต้องเด็ดเองค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือวุ้นเส้น วุ้นเส้นวันนี้ใช้เป็นวุ้นเส้นสดค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาในการผัดต้องผัดแบบเร็วๆ ถ้าเกิดว่าผัดนานเนี่ยวุ้นเส้นก็จะเละได้ค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือกระเทียมสับแล้วก็พริกสับ วันนี้ใช้เป็นพริกแดงจินดาประมาณ 5 เม็ด กระเทียมก็ประมาณ 1 หัวค่ะ ทั้ง2อย่างใช้วิธีการสับเอาค่ะ ต่อไปค่ะก็คือกุ้ง แอดมินซื้อกุ้งมาก็คือซื้อมาที่เขาเอาหัวออกไปเรียบร้อยแล้วก็ซื้อมาได้ตัวแบบนี้ก็นำมาแกะเปลือกออก แล้วก็เอาเส้นข้างหลังออกค่ะ แล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลย ใส่น้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับแล้วก็พริกสับลงไป ต่อไปค่ะเราก็จะเจียวค่ะ เจียวหรือว่าจะผัดนะคะ ให้ทั้งสองอย่างนี้ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ น้ำมันวันนี้ใช้อยู่ที่2ช้อนโต๊ะค่ะ ความเผ็ดถ้าใครชอบเผ็ดน้อยๆก็ลดพริกลงได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใส่กระเทียมเยอะๆเนี่ยจะทำให้ผัดออกมามีความหอมแล้วก็มีความอร่อยมากๆ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่กุ้งลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่ากุ้งจะสุกค่ะ วันนี้กุ้งที่เราได้มาก็ไม่มีหัวกุ้งนะคะ ถ้ามีหัวกุ้งแล้ว ถ้าเราผัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันที่อยู่ตรงหัวกุ้งออกมา ผัดของเราก็จะมีกลิ่นกุ้งแล้วก็หอมมากกว่าเดิมค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่น้ำเปล่าก็ใส่ลงไปสัก1ถ้วยนะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปเรื่อยจนกว่ากุ้งจะสุกค่ะ น้ำก็จะต้องเช็คดูด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้วุ้นเส้นสุกด้วยนะคะ และต่อไปค่ะมาปรุงรสชาติกัน แอดมินใส่ซอสหอยลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็เติมซอสปรุงรสลงไป แล้วก็เติมซีอิ๊วขาว แล้วก็เติมน้ำตาลทรายค่ะเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่เป็นพริกไทยป่นลงไปตรงนี้อย่าลืมนะคะ พริกไทยป่นจะต้องใส่ด้วยนะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ มีกระเฉดวุ้นเส้นผัดกระเฉดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้เคล็ดลับบอกไว้เลยค่ะ มันจะมีกลิ่นหอมของกุ้ง กลิ่นหอมของพริกไทย แล้วก็จะได้กลิ่นหอมของผักกระเฉดค่ะ รวมตัวกัน ก็จะเป็นผัดที่ออกมารสชาติกลมกล่อมค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไป ย้ำบอกตอนแรกนะคะ เป็นวุ้นเส้นสดจะต้องผัดเร็วๆ ไม่ผัดนานค่ะ เพราะฉะนั้นแอดมินใส่วุ้นเส้นลงไป จากนั้นก็จะตามด้วยกระเฉดเลย กระเฉดก็สุกง่ายอยู่แล้วค่ะ ก็คือโดนความร้อนเนี่ยก็คือแทบจะสุกเลย ถ้าผัดไปนานๆมันจะเหนียวนะคะ เพราะฉะนั้นวุ้นเส้นกับกระเฉดจะต้องผัดให้เร็วๆค่ะ พอเขาสุกพร้อมกันเนี่ยผัดของเราก็จะโอเคค่ะ แล้ววุ้นเส้นสดเนี่ยเมื่อผัดเสร็จแล้วทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำที่มีอยู่ในกระทะนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าน้ำจะเยอะเกินไป เดี๋ยววุ้นเส้นก็จะดูดน้ำไปหมดเองค่ะ ตอนนี้ก็ผัดมาอย่างเร็วเลยนะคะ ก็คือวุ้นเส้นสุกแล้ว แล้วก็กระเฉดก็สุกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ปิดแก๊สเสร็จแล้วก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ปกติก็จะใช้เป็นเส้นหมี่นะคะ แต่วันนี้ก็มาใช้เป็นวุ้นเส้นก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ จริงๆแล้วเส้นมาม่าก็ได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน เครื่องปรุงเหมือนกันหมดแต่เปลี่ยนแค่เส้นเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูวุ้นเส้นผัดกระเฉดกุ้งสดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ